ยอดเงินรางวัลลูกยางสาวไทยจากผลงานชนะ 5 เกม เรียกได้ว่าได้จบการแข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จบการแข่งขันในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2022 ด้วยอันดับที่ 8 หลังพ่ายให้กับตุรกีเจ้าภาพของรอบไฟนอลด้วยสกอร์ 1-3 เซตในรอบก่อนรองชนะเลิศ สนามอันคาราสปอร์ตฮอลล์และในกรุงอันคาราทีมสาวไทยผ่านเข้ารอบสุดท้าย หรือรอบไฟนอลของศึกเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรก ด้วยการทำผลงานชนะ 5 แพ้ 7 และจบอันดับ 8 จากรอบแรกขณะเดียวกันและยังมีเงินรางวัลในแต่ละนัดให้กับทุกทีมที่ลงแข่งขัน เป็นจำนวน 13,750 เหรียญสหรัฐประมาณ 500,000 บาท โดยแบ่งเป็นทีมชนะรับไป 9,500 เหรียญสหรัฐประมาณ 3.4 แสนบาท และทีมแพ้รับไป 4,250 เหรียญสหรัฐประมาณ 1.5 แสนบาท โดยผลงานของทีมสาวไทยลงสนามไปทั้งหมด 12 นัดในรอบแรก คว้าชัยชนะไปได้ 5 เกมรับเงินรางวัลไป 47,500 เหรียญสหรัฐประมาณ 1.7 ล้านบาท และแพ้ไป 7 เกมรับไปทั้งหมด 29,750 เหรียญสหรัฐประมาณ 1 ล้านบาท รวมเงินรางวัลที่รับจากรอบแรกทั้งหมด 77,250 เหรียญสหรัฐประมาณ 2.8 ล้านบาท รวมไปถึงผลงานในการผ่านเข้ารอบไฟนอลส์และจบการแข่งขันในอันดับ 8 ทางยังมีเงินรางวัลมอบให้อีก 40,000 เหรียญสหรัฐประมาณ 1.4 ล้านบาท รวมแล้วทีมสาวไทยรับเงินรางวัลจากรายการนี้ทั้งหมด 117,250 เหรียญสหรัฐประมาณ 4.2 ล้านบาท นอกจากนี้ ผู้สนับสนุนหลักของทีมชาติไทยยังมอบเงินรางวัลพิเศษ 1 ล้านบาท ในการลงเล่นในรอบไฟนอลของศึกอีกด้วย เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews